เอ๊ะ ผมต้องล็อกประตูไหม เสียงอะไรครับนั่นน่ะ เฮ้ย ซอมบี้บุกโลก มันไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในเมือง No Ghost in Stay Home ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีผี มันต้องเป็นเกมแนวน่ารักน่ารักใสๆแน่ๆเลย เอาละครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ No Ghost in Stay Home สำหรับเกมนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าแอนนา และเธอต้องอยู่บ้านคนเดียว หน้าที่ของเราก็คือคอยจับตามองเธอ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอบ้างหรือเปล่า ถึง ก็เป็นเกมสั้นๆนะครับ แอนนาถูกบอกให้อยู่บ้าน มันเป็นครั้งแรกของเธอเลย ตอนเด็กๆนี่ การเฝ้าบ้านคนเดียวครั้งแรกนี่ก็ตื่นเต้นนะครับ มาดูกันว่าน้องแอนนาจะเจอกับอะไรบ้าง เราสามารถคลิกที่สิ่งของต่างๆเพื่อสำรวจได้ด้วย อย่างเช่นเปิดหน้าต่างอะไรแบบนี้ อะไรนะ มีกุญแจอยู่ด้วย อ้าว <laughs> jump scare นะครับ รู้นะว่าคุณสะดุ้งนะ กะโหลกเหรอ เข็มฉีดยา ฉีดยาสลบน้องเลยดีไหม ไม่แน่ใจว่าเรา อุ๊ย ใครมานะ ฮัลโหล ดูแอนนา แล้วน้องไม่ลุกไปเปิดหน่อยเลยน้องนั่งชิลอยู่นะ นี่เปิดทีวีได้ด้วยนะครับ มีการปล้น หยุดนี่คือการปล้น วายซอมบี้นี่นาหยุดนี่คือการปล้น วายซอมบี้อีกแล้ว เหมือนมันจะฉายวนนะ แล้วเราใช้ไอเทมยังไงเราต้องเอาไปคลิกให้ถูกจุด เอ้ย เอา Hello ขณะนี้เวลา 6:07 น. 6 โมงเย็นนะครับ แต่ทำไม บรรยากาศอย่างกับเที่ยงคืนอุ้ย น้อง น้องนั่งตัวแข็งทื่อเชียว เอาแหวนดอกไม้ไปไหม อุ้ย ไม่ได้แฮะ เอาแหวนไป อุ้ย น้องเอากะโหลกไปไหม เผื่อจะช่วยได้ ปิดหน้าต่างไปเพื่อจะน่ากลัวน้อยลง นี่ ผมคลิกไอ้ตัวตลกได้อย่างเดียวอะตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า เราจะทำอะไรเพื่อช่วยน้องได้บ้าง ผมไม่เห็นทางเลย เข็มฉีดยาไหม ไม่ได้ เหมือนเราจะกดอะไรใส่แอนนาไม่ได้เลยนะครับ ไอเทมที่มี ไอตัว jump scare นี่ก็นิ่งไปแล้ว เอา มืดอีกรอบนึง ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 5 นาที อุ๊ย นั่นแน่พี่ตัวตลกทำอะไรนะเห็นนะ เอากระโหลกไปเล่นไปอย่าไปแกล้งน้อง มัน jump scare ผมแล้วครับ เฮ้ยน้องกลับมาชิลแล้วเนี่ยน้องไม่กลัว เก่งมากแอนนาเฮ้ย พี่ตัวตลกนี่เขาดื้อจริงๆเลยเขาพยายามจะขยับตัว เฮ้ยผมเปิดหน้าต่างไว้ป่ะทำไมมันปิดล่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอย่าแกล้งน้อง มีสายตาอยู่ข้างนอกด้วยเอา ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม คุณมาถึงฉากจบของเกมแล้ว ผีน่ะไม่มีอยู่หรอก ฉันแน่ใจว่าทั้งหมดนั่นน่ะมันอยู่ในหัวของเธอ ก็แค่คิดไปเองอะไรแบบนี้นะ ก็มันจะเป็นเกมสั้นๆประมาณนี้นะครับเล่นแป๊บเดียวก็ได้1ฉากจบแต่ว่ามันจะมีฉากจบในเกมเยอะมากๆเลยให้เราตามหาฉากจบ นี่ เราก็จะสามารถกดดูได้นะครับว่า เราได้ฉากจบไหนมาแล้วบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าจะสามารถเอาเงินที่ได้มาเนี่ยมาซื้อคำใบ้ฉากจบได้ด้วยซื้ออันนี้แล้วกัน ไหนดูซิคำใบ้อะไร เอ๊ะกล่องของขวัญผีขึ้น อันนี้คือคำใบ้แล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาล่ะมาลองเล่นใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ คือ ลองจับในที่ต่างๆในห้องดู สัมผัสที่ต่างๆในห้อง นี่อันนี้มีกุญแจอยู่ คือเราใช้ ปลดล็อกประตูได้เหรอ อ๋อ แล้วกะโหลกนี่ควรจะใช้ทำอะไร แหวน คุณตัวตลกอยู่นิ่งๆไปเลยนะอย่ามาดื้อแถวนี้อีกฉีดยามันก่อนเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ โอ้โอ มีคนมา อะ เอ้ยพอเราปลดล็อกประตูแล้วเขาเข้ามาได้ว่ะ หา เขามาส่งของขวัญ แกะดูสิ แกะด้วย อะไรนะ หนอนทะเลทรายเหรอคุณเอาอะไรเข้ามาในบ้านผมเนี่ย โอ้ บ้าเอ้ย ทำอะไรกับมันก็ไม่ได้ ขณะนี้เวลา6 โมง เหมือนพอครบ1 ชั่วโมงเนี่ย หน้าจอมันจะดำไปทีหนึ่งนะ แล้วเราต้องทำโอ้ เดี๋ยว เรียบร้อยจอเริ่มดำอันนี้คือส่งเหมือนจะสื่อว่าน้องกลัวหรือเปล่านะ ไอ้ตรงที่จอดำเนี่ย ผมสังหรณ์ใจว่ามันไม่ต่างจากเดิมเลยเนี่ย มีดักแด้มาช่วยอะไร อุ้ย ตัวอะไรวะนะ มันไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่าเธอถูกเติมเต็มด้วย การตระหนักรู้อะไรที่แปลกประหลาดผมไม่เข้าใจอันนี้ฮะ การ โอ้โห พัสดุมาส่งครับ มีของขวัญจากคุณไอโตะนะครับ อ๋อเหรอคะ วางไว้ตรงนั้นเลยค่ะ เอาล่ะ เฮ้ยมันดิ้นว่ะ เราก็แค่จิ้มมันนะครับจิ้ม มันด้วยเข็มฉีดยา นี่แน่เรียบร้อย ขณะนี้เวลา 1:57 น.มาดูกันว่าฉากจบจะเป็นยังไง โอ้ มันต่างจากเดิมตรงไหนเนี่ยถามจริง แกล้งน้องชัดๆมันไม่มีผีอยู่หรอกนะ เธอถูกจับโดยแมลงขนาดใหญ่ คือเกมมันจะสื่ออะไรวะเนี่ยอันนี้ผมไม่เข้าใจแล้ว เฮ้ย ผมคลิกจนหลอดเวลาแตกเลยด้วยวะหมายความว่าไงวะ เดี๋ยวผมขอลองคลิกไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย แตกจริงด้วย แล้วไงอะ หมายความว่าการที่เราคลิกบางอย่างรัวๆมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะผมลองคลิกไอ้ตัวตลกนี่รัวๆดิ มัน <laughs> มือบอดแล้วเริ่มแล้ว นั่นแน่เริ่มหันมามองเริ่มหันมามอง jump scare แล้วไงต่อ คือผมเคยคลิกสุดที่ jump scare นี่แหละแต่ถ้ามากกว่านั้นล่ะ เอ้ยพี่ตัวตลกทำอะไรทักอย่างสิ do something โชว์อภินิหารหน่อย จริงพี่ตัวตลกนี่ดูน่ากลัวสุดในห้องแล้วนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย คุณมาถึงฉากจบ อ๋อเวลา6 6 6 6 6ไม่มีผีอยู่หรอกหน้า แต่ว่าเวลาที่แตกหักนั้นกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ คือเวลามันกลายเป็นเลข6 6 6 6 6ว่ะ โอ้โหฉากเมื่อกี้น่ากลัวนะขนลุกนิดนึง คือตอนนี้ผมมีตังค์อยู่155 บาทแล้วนะครับมาดูว่าซื้ออะไรได้บ้างไหม เอ๊ะ ผีเหรอมันคืออะไร เมนู อ้าวแล้วซื้อเลยคือคุณไม่บอกก็คืออะไรด้วย ขอบคุณครับช่วยได้มากเลย เอ๊ะเรามาซื้อคำใบ้ด้วยแล้วกันนะไหนๆตังค์ก็เหลืออยู่ คำใบ้อันนี้ ต้องมีกล่องของขวัญแล้วก็ไม่กลัว มี item อยู่2อย่าง item ที่คุณต้องใช้แล้วก็ item ที่มีผลกับ การที่คุณเก็บมันไว้ อ๋อเริ่มมากระจำสแกนน้องแล้ว คือผมว่าน่าจะหมายถึงว่าไอ้กะโหลกเนี่ยเราควรจะเก็บมันไว้เพื่อให้น้องไม่กลัวป่ะ ให้ตายเถอะโอ้ เขามาแล้ว ฉีดยาใส่เขาเลยฉีดใส่ไม่ได้นะ เอาล่ะเปิดกล่อง ฉีดเฮ้ย เอ๊ะ ทำไมเป็นดอกไม้ล่ะ แปลกๆแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะครับแต่เราควรจะเก็บกะโหลกไว้นะฮะไม่ให้น้องกลัว นี่หาทาง พาน้องไปฉากจบที่ดีที่สุดแล้ว หมายความว่าอันนี้ผมน่าจะได้ฉากจบไม่เหมือนเดิมแล้วมันมีดอกไม้มาเนี่ย เฮ้ย ทำไมดอกไม้มันหน้าตาแปลกๆล่ะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่รู้วิธีทำให้น้องไม่กลัวผีนะ เหมือนอยู่ๆไปน้องก็กลัวอยู่ดีอะแล้วผม ไม่รู้จะช่วยยังไง ผมพยายามเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เปิดทีวีที่มันมีดอกไม้ เก็บหัวกะโหลกมาผมคิดว่าน้องจะไม่กลัวแต่ตอนเนี้ย น้องกลัวแล้วไอ้ขอบดำๆมันขึ้นมา อย่าทำอะไรทำอะไรน้องทำอะไร อุ๊ย ใครวันนั้นน่ะ เขาคือใครเขามาจากไหนเอา หา แบบหา มันไม่มีผีอยู่หรอกนะ ผีน่ะ อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว แหวนเหรอ อุ๊ย เลว เลวไอ้มันคลิกภาพตรงฉากจบได้ด้วยเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เอ๊ะ อ่ะเราเก็บเหรียญที่เมนูได้ด้วยว่ะเก็บตังค์ พัสดุมาส่งครับมา คนที่เอามาส่งก็คือคุณไอโตะนะครับนี่เป็นของขวัญให้น้องแอนนาที่เป็นเด็กดี ฮะ เอาล่ะรอบนี้ไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็อยู่เฉยๆ มาดูว่าจะเจอฉากจบแบบไหนนะครับผมจะไม่แกะกล่องของขวัญด้วย นาว ปล่อยไว้เฉยๆน้องก็กลัวอยู่ดีปิดหน้าต่างละ มา อะไรวะน่ะ ไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ฉันกลัวก็คือ ปีศาจร้ายที่มีชีวิต เพราะมันมีโจรลักพาตัวมาบ้านน้องว่ะ มันรู้ว่าน้องอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยเหรอ หรือว่าเพราะผมเปิดหน้าต่างไว้ เฮ้ย อันนี้เหรอ เปิดหน้าต่างไว้จริงด้วยแล้วก็ไม่กลัวผีแต่ว่าเปิดหน้าต่างไว้ก็จะมีโจรมาลักพาตัว ไม่เอ๋ยคือและอันนี้เมื่อไหร่จะได้เนี่ยคือถามจริง อ่ะคือรอบนี้แค่กล่องกับเข็มแล้วผมจะไม่ทำอะไรอีก มีของมาส่งครับ พัสดุจากคนไอโตะอีกแล้วครับ ไหน What? อะไรครับนั่นน่ะ คุณส่งอะไรมา มันคือคนจากหนังซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าการเปิดทีวีมันจะส่งผล <laughs> กับของที่มาส่งนะแล้วมัน ได้อะไรมาวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย มันเริ่มกลายร่างว่ะ อะไรครับเนี่ยอ้าว น้องนี่ก่อนอุ้ย อย่าทำน้อง โอ้ ซอมบี้ถือกล้วย จบอย่างรวดเร็ว ไม่มีผีอยู่หรอกแต่ว่า เธอกลับเข้าห้องไม่ได้อีกแล้ว ห้องแอนนา อุ้ย ปองปองปอง ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคผมได้ลูกเล่นใหม่แล้วก็คือทีวีทำให้ของมาส่งเปลี่ยนไป เอาล่ะเอาใหม่รอบนี้ผมจะไม่ปล่อยซอมบี้ออกมานะผมทำอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นฉีดยาใส่มัน มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับซอมบี้นะครับ หรือว่าเอากะโหลกให้ซอมบี้ได้ไหม ไม่ได้นะ ล็อกประตูด้วยเดี๋ยวมันมีคนมา <laughs> ก็แค่ อยู่กับคุณซอมบี้ในกรง ไม่มีเอ้ย คุณซอมบี้เปลี่ยนไปนะครับเขา กลายเป็นแมวไปแล้ว มนุษย์แมวป่า น่ารักเชียว เอากระดูกไหมครับ อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีผีอยู่หรอก ห้องของเธอก็แค่ถูกปีศาจยึดครองไปแล้ว ผมว่ามันเหมือนเกมที่เป็นจินตนาการของเด็กคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียวอะแล้วก็จินตนาการถึงเรื่องร้ายๆที่จะเกิดขึ้น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมีโจรมาลักพาตัว กลัวว่าจะมีมนุษย์หมาป่าโผล่มา อะไรแบบนั้นอะ แต่จากที่ดูเนี่ยมีฉากจบที่ได้มาง่ายๆด้วยนะครับ ก็คือฉากที่ทำให้แอนนากลัวมากๆ แบบว่า <laughs> เราก็แค่ทำให้น้องกลัวไปเรื่อยๆอ่ะ กลัวตั้งแต่6 โมงเย็นแจ่มแมวมาก กลัวแบบสุดๆ กลัวแบบสุดๆ ทำให้น้องกลัวขั้นสุดนะครับ กลัวได้มากกว่านี้อีกไหม อ่ะ หนักๆแล้วเนี่ย หนักๆ เอาหนักๆ เปิดอีก เฮ้ย มันไม่มีผีอยู่หรอก ยังไงก็ตาม คุณคือใครกันแน่ หา คุณเหรอ เอ๊ะ หมายถึงเราหรือหมายถึงน้อง คือ แอบหลอนนะนี่เราเนี่ย แล้วเมื่อกี้ได้ฉากจบไหนมาวะ คุณ อันนี้ว่ะ จิ้มซ้ำๆ ไม่แน่ใจว่าได้มาจากการจิ้มอะไร เฮ้ย แต่ผมต้องการจะทำอันนี้นะ ทำให้น้องกลัวเยอะๆ แต่กลับได้อันนี้แทน เอาล่ะ มีฉากจบหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเก็บได้นะครับ ก็คือ เราเอาเข็มฉีดดอกไม้ ให้มันกลายเป็นดอกไม้กินคนนี่แหละ มันน่าจะมีฉากจบของดอกไม้อะ มาดูกัน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่าแอนนาไม่ชอบดอกไม้อีกต่อไปแล้ว เฮ้ย จำสแกร์ดอกไม้ก็มา อะไรครับเนี่ย เอาล่ะ ผมได้คำใบ้มาเป็นกล่องกับกุญแจ ผมคิดว่าถ้าผม ปล่อยเขาออกมาตอนที่เป็นคนเนี่ย จะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ผมสงสัย ไม่เหรอ คือรอบที่แล้วผมก็ปล่อยไปแล้วใช่ไหม เออ มันไม่ต่างกันว่ะ <laughs> GG น้อง ลาก่อน แค่คิดว่าถ้าปล่อยออกมาตอนเป็นคนน่ะ เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ อะไรแบบนี้นะ โถ่เอ้ย เรียบร้อยค่ะ อ้าว เฮ้ย What เขาไปแล้วว่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมต้องล็อกประตูไหม เสียงอะไรครับนั่นน่ะ เฮ้ย ซอมบี้บุกโลก มันไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในเมือง เอาคือปล่อยซอมบี้เข้าเมือง <laughs> หายนะวันสิ้นโลกเกิดขึ้นจากเด็กคนเดียว ไอ้ฉากจบนี้ได้เหรอผมชอบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมีความคิดครับ <laughs> ผมจะฉีดยาให้เขา แล้วก็ปล่อยออกไป <laughs> สร้างความหายนะให้มากกว่าเดิม มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้ไหม ได้ดิ เราฉีดยาแล้วใช่ไหม เขาต้องเป็นหมาป่าแล้วหลุดไปข้างนอกด้วย โคตรโคตรจ้าบอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรจ้าบบอกเลย ไปแล้วว่ะ เฮ้ย บายบายนะคุณมนุษย์หมาป่า ไปดีมาดีนะ แล้วไงต่อ เราควรจะล็อกประตูบ้านไหมเพื่อความปลอดภัย อ้าว คุณครับ เด็กคนนี้แหละครับที่ปล่อยหมาป่าออกมา งั้นเหรอ มา จับตัวเธอเอาไว้ เอาเธอไปทดลอง ไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่า มันไร้ความหมายที่จะต่อต้านกับ ไม่รู้จะแปลยังไงนะครับ อะไรวะเนี่ย หลังจากเล่นวนๆอยู่สักพักนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์พอจะซื้อ ห้องของแอนนาแล้ว มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ คือซื้อแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็ดูเหมือนเดิมนะ ฉากในเกมมันจะเปลี่ยนไปเหรอ ห้องของแอนนา เอ๋ เฮ้ย อ๋อ ผมเห็นละ ไอ้ตรงนี้มันมีรูกุญแจใช่ไหม ว้าว อะไรครับนั่นน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ หรือว่าต้องเอา กะโหลกมาวาง ไม่ได้ ฉีดยาได้ว่ะ โอ้โอ อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับน้องเอากระโหลกไหมเฮ้ย เอาละผมว่าอันนี้น่ากลัวสุดๆโว้โอ แอนนาชอบมัน ไม่มีผีอยู่หรอกแต่ว่า เขากลายเป็นทาสรับใช้ของแอนนา อ้าวน้อง น้องเป็นผู้ใช้ปีศาจอย่างนั้นเหรอเนี่ย มีฉากจบหนึ่งคือต้องให้น้องอยู่กับของขวัญแบบไม่กลัวผีด้วยนะครับ อ้าวไม่ได้อันเนี้ยล่ะ <laughs> สวยแล้วเนี่ย เอาล่ะมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ <laughs> ออกมาเป็นคุมผีเสื้อ น่ารักเชียว ไม่มีผีอยู่หรอกนะ แต่ว่า น้องน้ำมูกไหลแล้วเนี่ยอ๋อ <laughs> เอาล่ะฉากจบต่อไปเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นฉากจบที่ได้มาง่ายๆนะครับ คือฉากจบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปล่อยให้น้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็กลัวผีนะครับเราก็แค่ทำให้น้องกลัวนี่ กลัวไหมหน้าต่างเปิดปิดเองได้ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์โปรตุไกส์มีหน้าใครด้วยเนี่ยปรากฏการณ์โปรตุไกส์ กลัวสิ กลัวให้มากกว่านี้อีกแอนนา แอนนา มาเล่นกันเถอะ ฮะ เอาวะ ไม่มีผีอยู่หรอก ฉันอยากจะเชื่อแบบนั้น ฉัน อยากจะเชื่อแบบนั้น <laughs> น้อง อุ้ย jump scare ด้วยว่ะ เอาล่ะผมเห็นฉากจบหนึ่งอ่ะซึ่งมีคุณตัวตลกด้วยผมสนใจอันนี้มากเลยต้องทำให้น้องไม่กลัวผีแล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เปิดประตูทิ้งไว้ เอ้ยไม่ปิด <laughs> อย่าให้คนนี้เข้ามานะครับ <laughs> คือไม่เอาคนนี้แต่ว่า แล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะครับเปิดประตูทิ้งไว้มาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องแอนนา ไม่นะเจ้าโจรลักพาตัวมาอีกแล้ว เฮ้ย คุณตัวตลก โอ้ คุณตัวตลกมาช่วยน้อง เฮ้ย ไม่มีผีอยู่หรอก แต่ว่า เพื่อนคนโปรดของฉันช่วยฉันไว้ อ๋อ อันนี้น่ารัก เฮ้ย ตอนแรกผมเห็นว่าตัวตลกเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ และโอ้โห แต่ฉากจบนี้น่ารักอ่ะ อ๋อ ผมคิดว่าการใส่แหวนเนี่ยจะทำให้น้องไม่กลัวผีนะครับ ผมเดาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะลองใส่แหวนไว้เฉยๆ แล้วก็ปล่อยไว้เลย ไม่ทำอะไรเลย มาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ขณะนี้เวลา 1:35 น.คือผ่านมาได้แบบชิลๆเลยนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ผมว่าแหวนมันส่งผลให้น้องไม่กลัวจริงๆอ่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ ผมว่านี่น่าจะเป็นฉากจบที่ดีที่สุดละ คือไม่มีอะไรน่ากลัวเลย มาดูกัน ฮ่า ไม่มีผีอยู่หรอก คุณแม่กลับมาบ้านแล้ว เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ No Ghost in Stay Home ก็เก็บมาทุกฉากจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรวมก็เป็นเกมที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะ แค่มีกลิ่นอายของความสยองขวัญอยู่ด้วยอะ แต่ผมรู้สึกว่าเกมมันน่ารักมากกว่านะ ยิ่งฉากจบท้ายๆที่ได้มาเนี่ย รู้สึกว่า <laughs> มันน่ารักดีนะครับ เป็นงั้นไป ผมบอกแล้วนี่มันเกมน่ารักน่ารักใสๆ ผมคิดว่าเกมน่าจะสื่อถึงความรู้สึกของการอยู่บ้านคนเดียว เป็นความรู้สึกของน้องแอนนาที่อยู่บ้านคนเดียวเป็นครั้งแรก แล้วก็จินตนาการถึงสิ่งต่างๆว่าอาจจะมีสิ่งน่ากลัวเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะมีผีโผล่ออกมาก็ได้ อาจจะมีคนโผล่มาลักพาตัว หรือว่าอาจจะมีมนุษย์หมาป่า มีซอมบี้ ก็มันเป็นความกลัวนะครับ หลายๆคนก็น่าจะมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างอะจินตนาการว่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น และหลายๆครั้งมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็เป็นแค่ความกลัว ก็เอาล่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์ คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน วันนี้ผม Aito ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย